เพื่อนๆ YouTube นะครับวันนี้เอาเครื่องปั้มนํ้า แจ็คคู่นะครับมาซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันอาการนะครับเพื่อน ถ้าใครมีอาการอย่างนี้เนาะ น้ำรั่วออกตรงพัดลมนี่นะนี่ครับมันแล้วมันจะไปโดนพื้นเป็นสนิม สาเหตุที่มันรั่วมันก็จะมาจากซีลตัวนี้นะ มันอาจจะหมดนะครับ ทีนี้เวลาเราถอดเราไม่ต้องถอดด้านหลังนะเพื่อนนะ ถอดด้านหน้าอย่างนี้นะ แต่ว่าเราต้องถอดใบออกนะเพราะว่าเราต้องคีบไว้ตรงนี้นะแล้วก็ถึงจะถอดใบ ใบปั่นได้นะครับนี่จะมีน็อตเนาะนี่นี่เห็นชัดๆเลย เดี๋ยวก็ถอดน็อตออกทั้งสี่ตัวเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ อันนี้ของใหม่นะเพื่อนนะถอดยากจังเลยค่อนข้างจะถอดยากอยู่ มันรั่วออกตรงนี้ มันพุ่งออกมาตรงหัวน็อต แสดงว่ามันต้องรั่ว มันต้องรั่วออกมาฝั่งนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันออกหัวน็อต แล้วก็เอาค้อนนะเพื่อนนะทุบออก นี่ครับมันจะเป็น เป็น ลักษณะเหมือนสนิมเนาะตรงนี้จะเป็นลูกยางอีกหนึ่งตัวนั้นเพื่อน นะดึงออกมา ตรงนี้นะน็อตตัวนี้นะที่เราจะเอาออกแต่เอาเราต้องเอาสีตัวนี้ออกก่อน อ่าตัวนี้น่าจะเป็น เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์เล็กนะไม่ใช่เบอร์ใหญ่ เดี๋ยวผมไปเอาเบอร์เล็กมาก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ออกทั้งสี่ตัวนั่นเพื่อนนะ แหวนนี้เวลาเราใส่เราต้องใส่แหวนคืนให้หมดนะครับเพื่อน ถามว่า มันยากมันไม่ยากหรอกครับนี่ก็เป็นฝาครอบใบพัดนะครับตรงนี้ ซีลมันจะอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเราจะถอดซีลออกมาแต่ว่า เราต้องเอาประแจนะใส่ตรงนี้แต่ว่าเราต้องคีบด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นพัดลมเนาะ แต่ผมดูก่อนมันมี มันไม่มี เอ่อ ไม่มีน็อตนะน่าจะงัดออกได้ แล้วก็แทงแบบนี้นะ แล้วก็เบา เดี๋ยวผมจะหาน้ำมันมาหยอดกันนั่นเพื่อนนะ เวลาใบออกลมเพื่อนมีไขควงสองอันงี้นะ สอนงี้นะ นะครับ ต้องงัดพร้อมกันดึกดึกออกไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นนี่ครับมันจะมีรอยบากตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราจะใช้ครีมล็อกอย่างนี้ ครีมล็อกหนีบไว้ก่อน ครับหนีบไว้ครับแล้วก็เราหันมาฝั่งนี้นะ ต้นจะเห็นน็อตตัวนี้หนึ่งตัว จะเป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเบอร์อะไร นี่ เบอร์ อันนี้เบอร์สิบสี่นะ ครับเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ แล้วก็หมุน แทง
มึงเปิดน้ำใส่ทางไหนกูสิหดเสียมก่อนเด้อ ปิดทางนั้นก่อนกูหดเสียมก่อน
หมุนหมุนไป ซ้ายมือนะครับหมุนซ้ายมือมันก็ออกนะครับ นะ หมุนซ้ายนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาไอ้ หมุนซ้ายออกครับผมเพราะตามน็อตธรรมดาเราเนี่ยเนาะ ครับตัวนี้เราก็ขยับ ขยับออกมาเลย บางตัวออกยากมากนะตัวนี้ครับ ค่อยๆขยับออกมานะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า มีแหวนตัวหนึ่งก่อน เราต้องเอาแหวนออกก่อนนะตัวนี้ แหวนอยู่ตรงนี้ แหวนนี่มันถ้าเราไม่ออกมันจะนี่นั่นเพื่อนมันจะขยับใบไม่ออกนะนี่แหวนเล็กๆนี้นะ แล้วก็ขยับขยับดูอีกรอบนึง เหมือนจะมีแหวนอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า มันจะออกแล้วนะครับเมื่อกี้
เปิดน้ำได้ไหมเออเออ มึงเมียนตัวนี้ นี่แล้ว ตัวนี้
เอาครีมนะอย่าหนีบแรงนะเพื่อนตัวนี้หลายตังค์นะครับประมาณห้าหกร้อย เฉพาะใบมันนะครับเพื่อนนะ ไม่ยอมออกนะครับ ค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ จะออกมางี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่องอย่างนี้ ทีนี้ไอซีลมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนนะนี่ อันนี้เป็นสปริงนะครับสปริง แล้วก็จะเป็นซีลนะครับนี่ นี่ตัวนี้เป็นซีล เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อน มองไม่เห็นแล้วเพื่อนมืดแล้วครับผม นี่นะซีลตัวนี้ที่มันกันน้ำรั่วออกนะครับ มันน่าจะรั่วนะเพื่อนถึงน้ำถึงซึมออกได้นะ ถ้าเราไปซื้อเราก็เอาชุดนี้แหละไปซื้อ แล้วจะมีตัวสีขาวนี่อีกตัวหนึ่งด้านในนะเราต้องเอาตัวสีขาวนี่ออกไปด้วยนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะเลือกเอา ดูขดลวดเนาะมีน้ำซึมเข้าไหมเพราะว่าตอนที่ผมออกมานะน้ำไหลออกด้านหลัง เราจะดูว่าน้ำมันเข้าเยอะไหมนะครับมันเข้ามาจากทางไหนนะครับ นี่เราต้องเอา เอาสี่ตัวนี้ออกด้วยนะ ใช้ตัวทีก็ได้นะครับหรือปะเก ปากตายก็ได้นะครับเพื่อนครับ ของใหม่ก็จะออกยากหน่อยนะเพื่อน อะไรต้องหาอะไรใส่ไว้นะครับ เพราะว่าอะไรจะเยอะมากน็อตนี้เกือบ สิบกว่าตัวนะครับน็อตสิบกว่าตัว ถ้ามันหายแล้วเราก็มันก็ว่าเนาะจะหายาก มันจะมีที่เคาะอยู่นะอันนี้คือผมจะเคาะเอาอันนี้ออก ค่อยๆเคาะออกนะ ประมาณนี้นะ ตอนน็อตสี่ตัวนี้เลยนะครับนี่สี่ตัวนี้มันอยู่รอบๆ โอ้โหโคตรหนักเลยเพื่อนมันหนักอะไร มันหนักกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ จริงๆเราต้อง mark ไว้นะ <laughs> มันจะหาจุดจุดเข้ายาก <coughs> แต่แต่ว่า เราเซียนแล้วก็ไม่ต้อง mark เดี๋ยวหมุนนะครับหมุนได้นิดหน่อยนะครับอย่าหมุน จนรอบวงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลวดขาดครับ หาอะไรต่อ ไม่ออกนะครับติดอะไร น่าจะเป็นติดลูกปืน แน่นมาก นี่เคาะตรงนี้นะ เพราะนี้ต้องเอาน็อตใส่นะหัวน็อตใส่ถึงจะเคาะได้ ต้องใส่น็อตแบบนี้นะ อย่าไปเคาะโดนไม่มีน็อตนะครับเสียนะครับ นี่ก็ ติดอะไรหนอ จริงๆไม่น่าออกยากขนาดนี้นะเพื่อนนะ นี่แปลกมาก ผมก็ดูก่อนนะ มันออกยากจัง นี่ผมถอดออกกันหมดเลยนะแล้วก็เอาตัวนี้นะไปเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะนี่ นี่ครับมันจะเป็นสามสามชิ้นนะเพื่อนนี่จะเป็นบูทตัวนี้แล้วก็สปริง มันจะมาเป็นชุดนะเพื่อนๆอย่าไปซื้อเป็นชิ้นไม่ได้นะมันจะมาเป็นชุดมันอย่างนี้เลยนี่ครับ ก็ใส่เป็นชุดเลยตัวนี้ใส่ก่อนนะแล้วก็ตัวนี้ทับแล้วก็สปริงกดนะครับแล้วก็ใส่น็อต นะครับเดี๋ยวก็ไปซื้อที่ร้านอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เพื่อนครับก็ไปซื้ออะไรมาแล้วเนาะเขาจะมาเป็นชุดแบบนี้นะเพื่อนๆนะนี่ จะมี สปริงแล้วก็ตัวนี้อยู่ด้านในนะ มันก็จะเป็นของเก่าที่ที่เราเอาไปให้เขาดูนะจะเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็จะวัดนะครับวัดขนาดนะครับแล้วก็ ว่ามันกี่เท่าไหร่นะครับเขาก็จะจัดชุดนั้นให้เรา แต่บางทีนะเพื่อนบางทีมันก็โตกันนิดหนึ่งหนากว่ากันหน่อยหนึ่ง ส่วนมากเลยนะ มันจะไม่ค่อยเท่ากันนะมันก็ยากอยู่ ครับก็ ถ้าไม่เท่ากันมันก็เป็นเป็นปัญหาอีกครับไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอากระดาษทรายนะเข้าไปขัดในร่องมันก่อน เอาสนิมพวกที่ว่ามันอยู่ในนี้ออกก่อนนะครับ ขัดยากอยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้ถอดแกนตรงนี้ออก ไม่ต้องเยอะครับเอาแค่สนิมเก่ามันออกก็พอ จะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะหาจระบีนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวใส่เข้าไป จะเป็นสองตัวนี้นะใส่ก่อนนะครับ สองตัวนี้ใส่ก่อน เดี๋ยวดูของเดิมมันจะเท่ากันหรือเปล่านะ ของเดิมมันคือตัวนี้ นี่แหละปัญหาครับ ผมว่าไงก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเลย เดี๋ยวลองใส่ดูกันนะ นี่ครับ โอ้โหหนากว่ากันบานเลยเพื่อน ดู ว่าเกิดปัญหาอีกแล้วเนี่ย ตัวนี้มีถึงสี่ร่องนะ ตัวนี้มีแค่ สามเอง มันจะใส่กันได้ยังไง โอ้พระเจ้าจอร์จ มันจะโผล่นะแบบนี้ โอ้โคตรเยอะเลย ปัญหาแน่ๆเลยครับผมเคยใส่แล้ว มีบางตัว รั่วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะระบีใส่ให้มันลื่นกัน เดี๋ยวใส่มันจะได้ง่ายๆ ลองใส่ยัดยัดเข้าไปดู ครับ ยัดไม่เข้า ครับผมก็ เรากดกดลงไปมันลึกๆหน่อยนะ นี่ครับ นี่ผมจะระบีทาหน่อยหนึ่ง อันนี้คือตัวนี้ก็สวมเข้าไป มันจะกดยากหน่อยนะ ปุ๊บเข้าไปเงี้ยมันจะแน่นเลย นะครับ ตัวนี้มันจะไปปิดไอตัวขาวๆนะครับแต่ตัวเดิมมันมันหมดเนาะ นี่ครับแต่ <coughs> ตัวเดิมนี่มันมันมันสึกลงไปเยอะเลยครับ มันก็เลยทำให้น้ำนี่ไหลออก ข้างๆได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจะออกเหมือนเดิมไหม นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ อุปกรณ์เราก็ เต็มเลย เดี๋ยวเรา <coughs> เอาอุปกรณ์ออกก่อน แต่ละชิ้นนะครับว่า เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไป เดี๋ยว ดูก่อนมีแหวนกี่ตัว เอาแหวนนี้ก่อน ตัวนี้ตัวข้างนอกครับ น่าจะมีแค่นี้นะ ก็ ใส่ฝั่งนี้ไป ใส่ได้แล้วโอเค เดี๋ยวแล้วก็แหวนใส่ไป ตัวที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะแล้วก็ตัวนี้ เป็นเบอร์สิบสี่เพื่อนตัวนี้ เบอร์นี้นะ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องหนีบด้านหลังไว้ด้วยนะเพื่อนนะ เออเดี๋ยวอะไรตัวเดิมเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อ เพราะว่าเราใส่เขาไม่ได้นะครับเราก็สามารถเอาตัวเดิมใส่ มันบางทีมันไม่อยู่นะเพื่อน มันก็ปิด เออหนีบไปก่อน แล้วเราก็ มาขันด้านหน้าให้แน่น ครับ แวบอืม นี่ออกเนาะแล้วก็หมุนเข้าเลย แค่ตึงมือก็พอนะครับ แค่ตึงมือ โอเค เสร็จแล้วผมจะประกอบทางหลังก่อนนะ ประกอบตรงนี้ก่อน ครับ มันรั่วออกนี่นะเพื่อนนี่ นี่รั่วออกหลังหลังหลังซีลตัวนี้นะ แล้วมันก็ไหลลงไปนู้น ทีนี้มันน้ำออกมาทางนี้ ดีนะไม่โดนนะนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราประกอบด้านหลังครับ ด้านหลังเราก็ประกอบไม่ง่ายนะ หงายมันขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่เลยตัวเดิม ข้างหน้าข้างหลังจำไม่ได้ครับไหนข้างหน้าข้างหลัง ก็ใส่เข้าไปเสร็จนะ ก็เป็นหน้าที่ของฝาครอบ สังเกตว่า รูนะครับมันอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ มาร์กรูไว้ อย่างนี้นะ ขีดขีดไว้หน่อย เพื่อให้ตรงนี้นะมันตรงตรงรูนี้ ครับแล้วเวลาเราใส่ เราใส่มันจะง่ายเลยครับนี่ มันจะได้จำได้ว่ารูมันอยู่ตรงไหนนะ หันไปทางไหนก็ได้นะครับมันเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ค้อนเคาะเบาๆลงทีเล็กทีละน้อยนะครับ นี่ mark เราอยู่นี่เนาะเอารูรูนี่ก็ให้มันตรงรูไว้ ทีนี้เราเคาะแรงๆแล้วสีมันจะถลอกนะตรงนี้ เพราะว่าของเขายังใหม่อยู่เนาะเราก็ save นิดนึงนะครับ เลื่อนให้มันตรงรู โอเค ครับพอมันตรงรูแล้วเราก็เคาะให้มันสนิทนะครับ เดี๋ยวลองเอา นี้แหย่ไปมันจะเข้าได้ไหมรูที่เรา mark ไว้ ไม่ตรงนะครับ ยังไม่ได้ ตรงรูนะครับมันก็เลยไม่เข้านะครับ ลงมากัน ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปฉายมาส่องดูรูกันครับ ตรงรูแล้วมันก็จะเข้าทุกอันนะ ก็ ตรงปั๊บเราก็ขันเลย นี่ครับ มันจะส่องเห็นรูทะลุตรงนี้นะครับเป็นใสๆนะเราพยายามดูถ้ามันทะลุแล้วก็ตรงเราก็ค่อยๆ ค่อยแหวกหานะครับเสร็จแล้วเราก็ขันให้แน่นนะ เป็นตัวทีนะครับนี่จะเป็นเบอร์แปดนะตัวเล็กสุด ครับทีเบอร์แปด ขันอย่าทีเดียวแน่นนะครับต้องให้มันเข้าไปพร้อมกัน ตัวนี้ผมจะยังไม่แน่นนะผมจะขันน็อตน็อตตัวใหญ่ก่อนแล้วก็ มาไล่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็น็อตตัวใหญ่มาใส่ ตัวนี้นะ ตอนใส่จานตัวนี้เนาะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีวงในอยู่นะเนี่ยมันขยับได้อยู่ เวลาใส่ไปนะให้วงนี้อย่าอย่าติดกับทองเหลืองวงนอกนี้นะต้องขยับให้มันอยู่กลางพอดีเลยครับขยับพยายามขยับอยู่กลางแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับผม ขยับให้มันอยู่กลางนะถ้างั้นมันจะฟรีฟรีโดนฝั่งไหนฝั่งหนึ่งแล้วก็มันจะมีเสียงหอนดังวีดวีดนะครับ นั้นก็ไม่ผ่านนะต้องเงียบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับแล้วก็ขยับตรงนี้ให้แน่นแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับผม ขั้นแรกเราขันพอตึงมือก่อนแล้วเราก็ขยับนะครับ นี่นะ เอาแค่ขยับได้นะ นี่แน่นไปออกมาก่อน นะครับ นะครับ ผมจะขยับให้มันดูว่าเออตรงกลางพอดีเลยนะ โอเคพอ เรามองแล้วมันได้กลางพอดีเราก็ค่อยค่อยขันน็อตอีกทีนึงครับ ก็กดไว้หน่อย แล้วก็ขันตรงนี้เลย เราจะยังไม่เอ่อ จริงๆเรายังไม่ปิดฝาก็ได้นะเราลองดูก่อนว่า มันมันมีเสียงดังวีดหรือเปล่านะครับ ลองเสียบดูก่อนนะครับ นี่ครับขันตึงๆมือไว้โอเค ถ้ามันดังแฟบแสดงว่ามันเบียดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก ก็ลองดูก่อน จะฟังเสียงดูนะครับ หาปลั๊กไฟก่อน ไม่พร้อมปลั๊กไฟยังไม่พร้อม โอเค เดี๋ยวดูแป๊บเดียวนะครับดังแฟบเราก็ปิดเลยโอเคนะครับ ฟังเสียงครับ โอ้ไม่ได้ครับ เราต้องตั้งขึ้นนะครับ ลืมครับลืม ครับเมื่อกี้ หมุนดูก่อนมันคล่องตัวดีไหมโอเค นี่ผมยังไม่ขันแน่นเท่าไหร่นะ ก็ ตึงๆมือไว้เสียบ โอเคนะ โอเคได้นะโอเคถอดปลั๊กครับผม เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปเลยด้านหน้าก่อนนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ หงายขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบด้านหน้าก่อน นี้ดังปกตินะครับดังฟืดนี้ครับถ้าดังแรงกว่านี้ไม่ได้นะครับ ก็ปิดฝาเลย อย่าลืมลูกยางครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม ครับตัวนี้ห้ามลืมนะครับเพราะว่าถ้าลืมตัวนี้ก็เหมือนกับ เเรานี่ครับจะอยู่ตรงกลางนี้เนาะนี่ ก็ใส่เข้าไป ดูมีอะไรค้ำหรือเปล่านะครับดูดีๆนะครับผม ตามลูกยางนี้เป็นลูกยางอีกตัวหนึ่งนะ ไม่มีอะไรค้ำแล้วก็ใส่ลงไป โอเค เดี๋ยวแล้วเราก็ใส่ น็อตเข้าไปครับผม ถ้าไม่เข้าแสดงว่ามันเอียง ตรง โอเคแล้วก็ใส่น็อตทั้งสี่ตัวครับผมแล้วก็ใส่ด้านหลัง ครับเพื่อนๆครับก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะเอาแค่ตึงมือนะครับแล้วก็ด้านหลัง นี่ครับใส่พัดลมใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทำการ <coughs> เสียบปลั๊กนะครับทดสอบ นะครับ โอเคเงียบกิ๊บครับผมเดี๋ยวก็เอาไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวมาดูกัน